นับต่อจากนี้คนไทยจะไม่ทนอีกต่อไป ปลุกจิตสำนึกคนไทย เดินหน้าล่าโกง ประเทศไทยให้ความสำคัญและดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันจนดีขึ้นตามลำดับ ดังผลการสำรวจสถานการณ์ทุจริต สถานการณ์ความรุนแรงของคอร์รัปชันไทย สถานการณ์มีจริยธรรมและจิตสำนึกของคนไทย คนไทยไม่ทนต่อการคอร์รัปชันมากขึ้น คนไทยต้องการมีส่วนร่วมป้องกันการคอร์รัปชันมากขึ้น สถิติการร้องเรียนมายังสำนักงานปปช.มีสถิติและผลการดำเนินการดังนี้ สถิติการดำเนินคดีแล้วเสร็จของสำนักงานปปช.สถิติด้านตรวจสอบทรัพย์สินที่คณะกรรมการปปช.ชี้มูลและขอให้ศาลรับทรัพย์สินผู้กระทำผิดตกเป็นของแผ่นดิน ผลงานด้านการป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้น การผลักดันให้เกิดชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตทั่วประเทศ การประกาศเจตจำนงทางการเมืองในการต่อต้านการทุจริตต่อสาธารณชน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ประกาศใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการปรับปรุงกฎระเบียบเกี่ยวกับการอนุมัติอนุญาตของหน่วยงานภาครัฐ มาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนเพื่อโอกาสในการเข้าเรียนในสถานศึกษา ตั้งคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนและหน่วยงานของรัฐมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกำหนดมาตรการและกลไกที่จำเป็นส่งเสริมให้ประชาชนร่วมตัวกันเพื่อมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความรู้ต่อต้านหรือชี้เบาะแส จัดตั้งกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากความพยายามของสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตกรณีเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้ของน้องแบม กรณีอาหารกลางวันเด็กนักเรียน การทุจริตเกี่ยวกับนมโรงเรียน ทุกวันนี้การคอร์รัปชันนั้นยังมีให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าคนไทยทุกคนร่วมกันเดินหน้าจัดการล่าคนโกงแบบจริงจังและสู้อย่างเต็มที่พลังของคนไทยทุกคนจะสามารถกำจัดการคอร์รัปชันได้อย่างแน่นอน